ต่อสิบ หูเมืองเจียเสิร์ฟ เสิร์ฟมาที่อัจฉรพรแล้วเป็นสิริมาครับให้ชัชชุออนมาตีตรงกลางแต่ว่าจีนก็เอาขึ้นมาได้ครับ แล้วจงหุ้ยขึ้นตีลูกนี้ไทยยังงัดมาได้โดยปีนุชไปโอกาสได้รุกอีกครั้งหนึ่งสิริมาครับให้ชัชชุออนโอ้โห ลูกตีตีเหมือนโหนโขนหรือว่าตีกดลงไปได้ครับ
โอ้โหจังหวะแรกเนี่ยคิดว่าจะเซตมาด้านหลังให้ธนชาครับแต่กลายเป็นว่าเนี่ยครับตั้งให้ตรงนี้เลยครับ แล้วตีหลุดบล็อกมาได้ครับ นี่ครับมีช่องเดียวครับช่องนั้นแหละครับที่ต้องตี โอ้สุดยอดครับจังหวะนี้ของชัชชุออนครับ
สิบเอ็ดคะแนนเท่ากัน ทีมไทยครับ เสิร์ฟโดยธนัชชา เสิร์ฟมาแล้วรับได้สุเสือถิงให้เล่นบอลเร็วทีมไทยรับมาได้โดยปีนุชธนัชชาขึ้นไปเซตให้กับชัชชุออนตี เข้าบล็อกอีกครับ
ลูกนี้นี่วิ่งมาต่อบอลนะครับธนชา สิริมานะออกไปแล้วนะครับเปลี่ยนเอาพิมพิชยากลับลงมา แล้วลูกนี้ตีมาเจอรวบครับ บล็อกนั้นมาสี่มือครับ
เสิร์ฟโดยยายี่ครับจีนนำสิบสองสิบเอ็ด เสิร์ฟมาจังหวะนี้ชัชชุออนรับได้พรพันธ์ให้เล่นบอลเร็วครับโดยทัดดาวตีฝังลงไปเลยสะใจสุดๆเลยครับแต้มนี้
เอาละครับ ยอดเยี่ยมครับจังหวะยัดมาให้ครับ ดูครับพรพันธ์ จ่ายมาแม่นเลยครับแล้วหลบบล็อกสวยครับ บล็อกตามมาสองคนครับนี่ครับไม่สะกิดเลยครับจังหวะตีบอลเอ็กของทัดดาว
สิบสองคะแนนเท่ากัน ชัชชุออนเสิร์ฟ จะเสิร์ฟตัดเกมรุกของจีนนะครับเลยเสี่ยงนิดหนึ่ง
โอ้โหนี่ครับพยายามจะเน้นครับ กลายไปเป็นไม่ข้ามครับ สิบสามต่อสิบสองครับ
มียีเจรุ่ยครับที่จะลงไปเซตบอลในช่วงนี้แล้วก็หลุยส์เหวินครับ
ครับก็เปลี่ยนเป็นรุกหน้าสามครับทีมชาติจีน มีเซตนะครับหมายเลขสามครับ เซียรุ่ย
นำสิบสามสิบสอง เสิร์ฟมาปีนุชรับได้ครับพรพันธ์ให้อัชราพรตีทะลุบล็อกไปได้ครับ สิบสามคะแนนเท่ากัน
ครับแลกกันอยู่ครับตอนนี้แต้มต่อแต้มเลยครับ สิบสามเท่ากัน ดูครับจังหวะนี้ครับบอลแรกค่อนข้างดีครับจ่ายมาลูกนี้ตีอัดมาครับทะลุบล็อกไปได้ ช่องตรงกลางเนี่ยแหละครับ ตียัดไปช่องนี้เลยครับอัชรพร
หรือนี่ยังรวบไปไม่แน่นนะครับ ทัดดาวเสิร์ฟ
เอ้า
อ้าวเป็นลูกดีด้วยครับโอ้โห ตกแบบยังเหลือๆอีกประมาณฟุตหนึ่งครับ
โอ้โหแล้วเป็น match point ของไทยครับ สิบสี่ สิบสาม ดูอีกทีครับ เอส ของทัดดาว จีนผู้เล่นจีนคิดว่า